สี่กลุ่มเตรียมรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องร้องเรียนนะคะ จะเป็นกลุ่มไหนนั้นตามไปรับชมกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านมาพบกับเราห้องแชร์ข่าว วันนี้ห้องแชร์ข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคย จะเป็นข่าวอะไรนั้น ติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะ คลังแจ้งด่วน สี่กลุ่มหลักไม่จำเป็นต้องไปร้องเรียนด้วยตัวเองนะคะ กรณีเงิน ห้าพัน บาทเนื่องจากคลังช่วยเหลือทุกคนตามเกณฑ์แน่นอน นายลวรณแสงสนิทนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงการเปิดช่องทางรับเรื่องร้องเรียนผ่านสาขาของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยขอแนะนำว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ลดโอกาสในการแพร่เชื้อระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้ที่ประสงค์จะร้องเรียนใน สี่ กลุ่มต่อไปนี้ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปร้องเรียนด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากกระทรวงการคลังได้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว และเป็นการดำเนินการให้กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้ที่มาร้องเรียนเท่านั้นนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ ทำให้กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้จำนวน หนึ่ง ล้านราย ในส่วนของกลุ่มนี้ผู้ลงทะเบียนได้มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว และกำหนดการโอนเงินเยียวยาในวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้าจุดเก้า แสนราย ในส่วนที่ยังคงเหลืออีก สี่จุดสาม แสนราย โปรดดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยเร็วนะคะ ซึ่งจะเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดโดยไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีก กระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบและโอนเงินให้ใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ สอง กลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาทางการเยียวยาที่เหมาะสม สาม กลุ่มที่ได้รับแจ้งเมื่อวันพฤหัสที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลหัวหน้าครัวเรือนเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรแล้ว กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบคัดกรองกับฐานข้อมูล ชุดล่าสุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาในวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม โดยสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ปุ่มสีเทาตรวจสอบสถานะนะคะ และ สี่ กลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ขณะนี้ไม่สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมให้ได้เนื่องจากได้ปิดการรับลงทะเบียนสำหรับมาตรการนี้แล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นขอให้ติดตามมาตรการเยียวยาอื่นของรัฐที่จะออกมาเพิ่มเติมในอนาคตนะคะ โฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวในตอนท้ายว่าสำหรับประชาชนในต่างจังหวัดสามารถร้องเรียนการช่วยเหลือเยียวยาที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรม กระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่ห้องแชร์ข่าวนำมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน และหากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ทางช่องห้องแชร์ข่าวจะนำมาแชร์ในโอกาสหน้า ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ